ฉีดโบท็อกซ์แล้วเป็นก้อนที่หัวคิ้วแก้ยังไงดีคะนะคะ หมอสันนิษฐานว่าคำถามนี้น่าจะหมายถึงฉีดโบท็อกซ์บริเวณที่หว่างคิ้วนะคะ เพื่อรักษาอาการร่องสิบเอ็ดตรงนี้ร่องสิบเอ็ดตรงนี้นะคะ อาจจะฉีดโบตรงหว่างคิ้วตรงนี้นะคะ แล้วเป็นก้อนก็คือเวลาที่ขยับคิ้วแล้วเป็นก้อนนะครับที่หัวคิ้ว เวลาที่ขยับคิ้วแล้วเป็นก้อนที่หัวคิ้วตรงนี้นะคะ เกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากที่นะบางคนนะคะ บางคนเนี่ยนะ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเขาไม่ได้มีแค่สองจุดนี้นะ ไม่ได้มีแค่สองจุดนี้นะคะ นะ บางคนนะ บางคนความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะเขาจะมีทั้งหมด ข้างละสองจุดหรือสามจุดนะคะ ผู้หญิงส่วนมากจะมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อจุดนี้นะคะ นะกับ จุดนี้นะคะนะผู้หญิงนะจะมีสองจุด ส่วนมากบางคนก็มีจุดเดียว แต่ผู้ชายหลายๆคนเนี่ยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อจะมีทั้งหมดสามจุดคือหนึ่ง สองและสามใครที่ยังไม่ฉีดโบหว่างคิ้วไปลองขมวดคิ้วดูนะว่ามันมีหยักๆทั้งหมดสองหยักหรือสามหยักทีนี้เวลาที่ไปฉีดโบหว่างคิ้วนะคะ หมอบางคนเขาจะจิ้มสามจุดเท่านั้นคือหนึ่ง สองแล้วก็สามนะคะ ทีนี้พอตรงนี้ไม่ได้ฉีด หรือบางคนตรงนี้ไม่ได้ฉีด ตรงนี้มันหยุดนิ่งใช่ไหมกล้ามเนื้อขยับไม่ได้ แต่ตรงนี้ยังขยับได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกตรงเนื้อ อีกตรงกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะที่มันขยับได้อยู่ มันก็จะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะขยับเข้ามาอย่างนี้ ตรงนี้นิ่งใช่ไหม เอตรงนี้นิ่งนะตรงนี้ก็ขยับเข้าก็กลายเป็นก้อนขึ้นมาอย่างนี้นะคะคิดออกไหมตรงนี้นิ่ง ตรงนี้ขยับเข้าก็กลายเป็นก้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ หรือบางคนนะตรงนี้นิ่ง ตรงนี้เป็นก้อนขยับตรงนี้ตรงนี้ขยับได้ มันก็จะเป็นก้อนขึ้นมาอย่างนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะฉีดโบนะคะ ต้องแพทย์ต้องดูให้ชัดๆว่า แพทย์ต้องดูให้ชัดๆว่า กล้ามเนื้อความแข็งแรงของหว่างคิ้วของคนไข้อ่ะมันมีกี่จุดนะคะ ถ้ามันมีสามจุดก็ต้องฉีดทั้งสามจุดนะถ้ามันมีจุดเดียวก็ฉีดจุดเดียวแต่หมอส่วนมากเขาฉีดจุดเดียวหนึ่งสองสามมันก็เลยเป็นก้อนๆอย่างที่เห็นนะคะมันก็เลยเป็นก้อนๆอย่างที่เห็นวิธีแก้เคสนี้แก้ยังไงนะคะ ก็ไปดูค่ะว่าตอนขมวดคิ้วอะค่ะ มันเป็นกล้ามเนื้อมันย่นๆมันแข็งแรงแข็งแรงอ่ะมันยังเหลืออยู่ไหมนะคะ ถ้าตรงนี้ยังเหลืออยู่ก็เพิ่มตรงนี้ ถ้ามีตรงนี้อยู่ก็เพิ่มตรงนี้อีกนะคะฉีดได้ครบทั้งสองข้าง อาการมันก็จะดีขึ้นค่ะนะหรือบางครั้งอยู่ไกลจากแพทย์ไม่มีเวลาไปก็ใช้วิธีการประคบอุ่นนะต้มต้มไข่ต้มร้อนๆปอกเปลือกแล้วก็คลึงคลึงคลึงหรือใช้น้ำอุ่นประคบก็ได้นะคะนะประคบนับหนึ่งถึงยี่สิบปุ๊บเอาออกอย่าร้อนเกินไปนะเออนับหนึ่งถึงยี่สิบปุ๊บเอาออกประมาณสักสิบครั้งทำทุกวันมันก็จะดีขึ้นนะคะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบาย